สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการบูลากูนสองนะคะ หนึ่งในโครงการคุณภาพจากบริษัท Number One Housing Development นะคะ โครงการบูลากูนสองของเรานะคะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพนะคะ เลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ สามารถเดินทางมาได้หลายเส้นทางเลย ไม่ว่าจะมาทางบางนาตราด ซึ่งอยู่ใกล้ห้างเมกะบางนา หรือว่ามาทางอ่อนนุชนะคะ ก็เดินทางมาได้สะดวกสบายนะคะ อีกทั้งยังใกล้กับรถไฟฟ้า Airport Link และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่จะเชื่อมต่อไปยังสนามบินได้อย่างง่ายดายนะคะ นอกจากการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วนะคะ ยังมีใกล้ห้างสรรพสินค้าและสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาด Number One รามสอง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามสองนะคะ วันนี้นะคะที่เรามาพบกันวันนี้จะพาไปชมบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านหรูหลังใหญ่บนเนื้อที่ดินกว้างมากๆนะคะ อยู่ในโซน Premium Zone ที่โอบล้อมไปด้วยสวนสาธารณะ สวนสวยขนาดใหญ่ถึงเจ็ดไร่เลยนะคะ ให้คุณได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดทุกๆวัน และที่สำคัญนะคะ บ้านหรูหลังนี้เหลือเป็นหลังสุดท้ายแล้วนะคะ ต้องเป็นหลังที่สวยที่สุดแน่ๆนะคะ อยากชมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราตามไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หน้าบ้าน Blue Diamond นะคะ บ้านหรูหลังใหญ่ที่อยู่ในโซน Premium Zone นะคะ จุดเด่นของบ้าน Blue Diamond แปลงนี้คือเป็นบ้านแปลงหัวมุม อยู่ติดสวน Infinity เจ็ดไร่นะคะ จุดเด่นของบ้านแปลงนี้คือสามารถรับลมเย็นได้ตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยลมเนี่ยนะคะ มีความเชื่อว่าเรานำพามาซึ่งความสำเร็จนะคะ นอกจากลมแล้วเรายังมีบ่อน้ำนะคะ ซึ่งบ่อน้ำนำพามาซึ่งความมีสุขภาพแข็งแรงของคนในบ้านนะคะ อากาศที่อยู่บริเวณรอบๆสวนเนี่ย อากาศร่มรื่นตลอดทั้งวันเลยนะคะ ได้รับลมสูดโอโซนได้เต็มปอดทั้งวันเลย ส่วนจุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือ พื้นที่ดินที่กว้างมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมดคือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมห้องแม่บ้านและห้องน้ำแม่บ้านแยกส่วนนะคะ ส่วนด้านในนะคะ น่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมด้านในกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในตัวบ้านด้านในนะคะ จุดเด่นอีกเรื่องนึงเลยของบ้านแบบบ้านบลูไดมอนด์หลังนี้นะคะ คือในเรื่องของโรงที่จอดรถนะคะ ตามปกติมาตรฐานของโครงการนะคะ เราวางมาตรฐานไว้ให้แบบบ้านบลูไดมอนด์จอดรถได้สามคันนะคะ แต่เนื่องด้วยพื้นที่บ้านแปลงนี้นะคะ ที่กว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางวานะคะทำให้บ้านแปลงนี้สามารถจอดรถสูงสุดได้เต็มที่ถึง หก คันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าบ้านไหนที่มีรถ รถเยอะๆนะคะ จอดรถได้อย่างกว้างขวาง แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องจอดรถด้านนอกบ้านเลย จอดรถในบ้านได้ทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากที่จอดรถได้ถึง หก คันแล้ว บริเวณโดยรอบนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่า มีพื้นที่มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางวา ทางโครงการนะคะ จัดสวนไว้ให้ร่มรื่นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่บ้านนะคะ สามารถจัดกิจกรรมนะคะ ชมสวนหรือว่าจัดเป็นที่นั่งนะคะ ที่นั่งเล่นรอบๆบ้านได้เลยนะคะ นอกจากตัวบ้านที่ร่มรื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในบ้านกัน ว่ากว้างขนาดไหนนะคะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวบ้านด้านในกันนะคะ จุดเด่นของแบบบ้านบลูไดมอนด์แปลงนี้นะคะ คือประตูด้านหน้าสามารถเปิดกว้างได้ถึงสองบานพร้อมๆกันเลยนะคะทำให้ ไม่ไม่มีความคับแคบเลยนะคะ เปิดบ้านได้กว้างเต็มที่เลย เวลาลูกค้านะคะ อยากจะยกของนะคะ ย้ายบ้านก็สามารถสนุกสะดวกสบายได้เลย เดี๋ยวมาชมกันด้านในกันค่ะ ฟังก์ชันตัวบ้านนะคะของแบบบ้านบลูไดมอนด์พื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะคะ เราเข้ามาด้านในเราจะพบในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งอยู่หน้าบ้าน ซึ่งสามารถรับ ชมวิวสวนนะคะได้อย่างเต็มที่เลย ทั้งจุดเด่นที่เป็นแบบบ้านแปลงมุมติดสวนนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นสวนในตัวบ้านนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของห้องรับแขก จุดเด่นของบ้านแปลงนี้เราจะมีห้องนอนด้านล่างนะคะ หรือว่าทำสามารถทำเป็น ห้องอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าห้องทำงานก็ได้ ซึ่งจุดเด่นคือมีห้องน้ำส่วนตัวในห้องนอน ครบครันเลย และเช่นกันค่ะ ก็คือสามารถเทควิวสวนได้เช่นกันเลย เพราะว่าเป็นหัวมุมนะคะ ออกมาในส่วนของ ด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็จะมีกระจกบานใหญ่ที่เราสามารถรับชมวิวสวนด้านด้านหลังบ้านได้อย่างจุใจเต็มที่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ส่วนนี้โครงการนะคะออกแบบไว้สำหรับเป็นส่วนของ dining room นะคะ สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ในส่วนนี้นะคะ ได้กว้างเลยแล้ว ในขณะเดียวกันก็คือสามารถรับชมวิวสวนได้ take take view ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของด้านล่างโครงการนะคะ ออกแบบไว้ในส่วนของ ทำ pantry นะคะ มีการวางท่อ ซึ่งลูกค้าสามารถทำเคาน์เตอร์นะคะทำครัวด้านในทำทำเป็น pantry ได้เลยทำเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ถัดมานะคะในส่วนของห้องครัว นะคะ พิเศษสำหรับแบบบ้านบลูไดมอนด์นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ แถมในส่วนของเคาน์เตอร์ห้องครัวให้ด้วย นะคะ มีพร้อมทั้ง sink นะคะ แล้วก็ hood ดูดควัน แล้วก็เตา เชื่อมต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้าน ด้านนอกนะคะ จะมีในส่วนของห้องแม่บ้านและห้องห้องน้ำแม่บ้านห้องเก็บของนะคะ ซึ่งอยู่ด้านนอกเป็นสัดส่วน ค่ะรวมถึงบริเวณหลังบ้านนะคะ ที่เราออกแบบไว้สำหรับการวางเครื่องซักผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินท่อนะคะ แล้วก็เตรียมปลั๊กไฟไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าด้านนอกบ้านได้เลย ค่ะ ในส่วนของตัวบ้านด้านในนะคะ สามารถเชื่อมต่อ สามารถออกมารับลมนะคะ บริเวณสวนโดยรอบบ้านนะคะ ซึ่งมีบริเวณสวนรอบบ้านกว้างมากๆนะคะ ตัวบ้านนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ออกมาจากทางห้องรับแขกและห้องรับประทานอาหารนะคะ สังเกตบริเวณโดยรอบคือสวนกว้างมากๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่ดินแปลงนี้กว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางวานะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่ดินกว้างๆเนี่ย มาบ้านหลังนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่กันที่ชั้นสองนะคะ ของแบบบ้านบลูไดมอนด์นะคะ แบบบ้านบลูไดมอนด์ด้านบนนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนนะคะ และ หนึ่ง ห้อง living room นะคะ หรือว่าสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้อง family room ได้เลยนะคะ บันไดนะคะ ในส่วนของบันไดแบบบ้านบลูไดมอนด์เนี่ย เราเป็นไม้มะค่านะคะ ซึ่งมีขนาดกว้างนะคะ ลูกค้าสามารถเดินได้ได้เต็มเลย เพราะว่าเป็นไม้แผ่นใหญ่เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านบนที่เราขึ้นมาอย่างที่แจ้งไปว่าแบบบ้านบลูไดมอนด์นะคะ แปลงนี้เป็นบ้านหัวมุมติดสวน ทำให้สามารถในส่วนของห้องห้อง Family Room ด้านบนเนี่ย สามารถรับวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถรับวิวสวน Infinity Park ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ อีกทั้งยังรับลมนะคะ ลมเย็นสบายตลอดทั้งวันเลย สามารถรับชมสวนสวยได้ตลอดนะคะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของบ้านแปลงนี้เลยนะคะ ถัดจากห้องที่เป็นห้อง Family Room นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ ห้อง Master Bedroom นะคะ อยู่ด้านหน้าสวนเช่นกันค่ะ ซึ่งสามารถรับลมและรับชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกัน นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีลมพัดผ่านได้ตลอดนะคะ เข้ามาในส่วนด้านในนะคะ ถ้าสังเกตคือตรงนี้จะมีสถานที่ที่เราจัดไว้สำหรับทำ walk-in closet ได้กว้างมากๆนะคะ แล้วก็มีส่วนห้องน้ำในในในห้องนะคะ ทุกๆห้องนอนของเรา คือมีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้อง ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของระเบียง ห้องนอนใหญ่ซึ่งสามารถออกไปชมสวนด้านนอกได้ด้วยนะคะ จะมีบ่อบัวนะคะมีอ่างบัวสำหรับชมวิวด้านข้างซึ่งเป็นแปลงหัวมุมของเรา บรรยากาศโดยรอบคือร่มรื่นมากๆค่ะ ใครที่ชอบต้นไม้ชอบความร่มรื่นนะคะแนะนำบ้านหลังนี้ ถ้ามาแล้วนะคะไม่ผิดหวังเลยบริเวณโดยรอบคือร่มรื่นนะคะเขียวขจีแล้วก็สวยงามเลย นะคะบริเวณอ่างบัวนะคะ นี่ในส่วนของห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะสามารถลงเตียงนะคะห้าฟุตหรือหกฟุตได้เลย เรียกได้ว่าไม่ไม่คับแคบนะคะ ทุกๆห้องนอนเนี่ยถือว่ามีความกว้างเลย นี่คือในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะในส่วนของห้องนอนที่สองจุดเด่นก็คือสามารถออกไปชมวิวได้วิวสวนได้อีกเช่นกันนะคะเรียกได้ว่ามีทั้งสามห้องเลยไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนอนสองนะคะแล้วก็ระเบียงสามารถออกไปชมวิวได้ ซึ่งห้องนอนสองนะคะมีขนาดกว้างมากๆค่ะสามารถลงเตียงไซส์ขนาดใหญ่ห้าฟุตหรือหกฟุตได้เลยและมีความสะดวกสบายตรงที่มีห้องน้ำส่วนตัวทุกๆห้องนะคะ แล้วก็จุดเด่นนะคะคือในส่วนของห้องน้ำแบบบ้านบลูไดมอนด์นะคะเรามีกระจกกั้นนะคะส่วนเปียกส่วนแห้งให้ทุกๆห้องนอนเลย เป็นกระจก temper นะคะที่เป็นกระจกกั้นส่วนเปียกส่วนแห้ง แต่ก็มีที่นั่งนะคะสำหรับนั่งอาบน้ำได้ด้วยในทุกๆห้องนอน ค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะสามารถออกไปชมสวนด้านนอกได้เลย เรียกได้ว่ารับลมกันได้แบบเต็มๆเลยค่ะ รับวิวได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ได้รับลมเย็นตลอดทั้งวัน ด้วยตัวบ้านที่ใหญ่ อยู่แล้วนะคะพื้นที่ดินกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบหกตารางวาตัวบ้านกว้างสามร้อยหกสิบแปดตารางเมตรนะคะแถมด้วยสวน Infinity Park อีกเจ็ดไร่ที่อยู่ด้านข้างนะคะแปลงนี้เรียกได้ว่าเป็นแปลงที่สวย มากๆเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบบ้านบลูไดมอนด์ของโครงการบลูลากูนสองที่พารับชมไปแล้วนั้นนะคะทั้งสวยทั้งกว้างแล้วก็ทั้งทั้งใหญ่ทำเลนะคะสวยติดสวนนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะเหลือยูนิตสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้ทางโครงการจัดโปรโมชั่นพิเศษลดหนักๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านนะคะ ตอนนี้เราลดพิเศษเลยอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า ล้านนะคะ แถมไม่พอนะคะ ยังมีฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน และแถมแอร์ให้ทั้งหลังเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมี built-in ชุดครัวนะคะ ในเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยและจัดสวนสวยให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบแล้วนะคะและสามารถโทรนัดหมายหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง อีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หรือลูกค้าสนใจอยากจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้ที่ แอท บลูลากูน นะคะ หรือสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram หรือว่าทาง YouTube นะคะ สนใจสามารถสอบถามได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็สนใจโครงการของเรา แล้วพบกันที่โครงการบูรกูลสองนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ